ตัวนี้นะที่มือนะไปเออ
เต่าวิ่งเร็ว มากมีแฟมิลี่ เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆและน้องๆทุกคน วันนี้น้องทิมเมอร์นำของเล่นมาเล่นและชวนพ่อเล่นด้วยนะครับ ก็คือน้องเต่านั่นเอ
เย
ง นี่เต่าตัวนี้วิ่งเร็วมากเลยนะครับ
้
ปกติเราฟังนิทานกระต่ายกับเต่าเต่าจะวิ่งช้าใช่ไหมครับ แต่เต่าตัวนี้วิ่งเร็วมาก นี่ดูโอ้โหนะครับ
อ๋อแบบนี้นี่เองเอาใหม่ดูสิ
พ่อยังเล่นไม่เป็นเลยนะครับแต่น้องทิมเมอร์เล่นเก่งมากนะครับพ่อก็เรียนรู้การเล่นจากน้องทิมเมอร์
ต้องกดแบบนี้เหรอ
นี่กดตรงนี้นะครับ
กดแบบนี้เหรอครับ
กดข้างหลัง แล้วก็ปล่อยไปเล
อ๋อพ่อเล่นไม่เป็น
ยนี่วิ่งฉิวเลยนะครับ นี่น้องทิมเมอร์กดบ้างนะ น้องทิมเมอร์กด ปุ๊บ ตืดโอ้โหวิ่งดีสุดยอดเลยนะครับ เต่าตัวนี้
เล่นแบบนี้นี่เองดูสิ
อ่าพ่อกดบ้างพ่อกดบ้าง ตืด
เ
ไปเลย โอ้ยวิ่งฉิวเลยนะครับ
เย้ เอาแล้วแล้วแล้ว เย้ มาแล้วเจ้าเต่าน้อย เย้ เฮ้ย เย้ เต่าล้มแล้ว ดูเต่าดูเต่านะ ดูเต่าตัวนี้นะที่มือนะไป เออ เย้ ดูเต่าดูเต่าดูเต่าตัวนี้ เต่าวิ่งเร็วมากกระต่ายกับเต่าแต่เต่าตัวนี้วิ่งไวอ้าวจนทิมเมอร์แล้วจะไปไหนอะ เฮ้ย ดูซิกระต่ายกับเต่าไหนจะวิ่งแข่งชนะ เมื่อระวังนะ เย้ยเต่าวิ่งเร็วไปแล้วอะ เย้ ไปอีกไปอีกไปอีกเต่าน้อยไปเลยพลังเต่า เออชนนี่มาเลย
ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ